สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด หนึ่งจุดสอง คิว นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นรถตักของ KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น แปด นะครับลูกค้าครับนี่เข้ามาใหม่ๆนะครับซึ่งรุ่น แปด นะฮะก็แน่นอนตามชื่อต้นคลิปของเรานั่นแหละนะฮะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดของรุ่นของ KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะให้เทียบมวยกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีกสองรุ่นนะครับเพราะว่าที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยขายใหม่สุดเนี่ยแค่รุ่นหกนะลูกค้าแต่ตัวนี้เป็นรุ่นแปดและแน่นอนก็จะใหม่กว่ารถศูนย์สองรุ่นนะแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้รูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะมีความโค้งมนมีความบึกบึนมีความเท่มีความทันสมัยที่มากยิ่งขึ้นนะครับนี่หล่อมากนะฮะกล้องหลังก็มีติดมาให้เรียบร้อย safety เนี่ยจัดเต็มนะครับลูกค้าครับพัดลมด้านหลังก็รุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับนี่นะฮะอ่ะดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะฮะนี่สวยๆเลยแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเชฟ นี่นะฮะ ใสๆปิ๊งๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปนะฮะดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขากันด้วยนะครับนี่นะฮะงามนะคันนี้นะครับรุ่นแปดไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับสดมากๆนะฮะตัวนี้นี่ฝั่งเทอร์โบนะครับ ใสปิ๊งนะครับบอกเลยเครื่องยนต์นี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นแล้วก็เงียบดีมากเลยนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นะสวยๆนะครับคันนี้นะฮะอ่าแขนเขินรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่ลูกกี่เนื้อเต็มแบบนี้นะครับยางเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับนี่ตามไซส์ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยเลยนะครับอ่ะดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ก็แน่นอนเป็นเกียร์รุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะลูกค้าครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่ซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าขับใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปลองอีกทีหนึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูสภาพลูกเกียร์ก่อนไอ้น้ำยาแอร์นะครับไม่ใช่น้ำมันนะฮะน้ำยาแอร์นะครับแอร์นี่เย็นแน่นอนคันนี้บอกเลยนะครับนี่สภาพเกียร์ก็แห้งๆนะฮะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับ นี่แห้งๆนะครับ เกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับ นี่นะฮะ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับชึบนี่ นะครับ ภาพภายในนะครับเบาะเบอร์สวยไม่ฉีกขาดนะนี่หน้าจอก็เป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดและสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับพวกแอร์การทำความเย็นนะฮะก็อย่างที่ให้ดูด้านล่างนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะตัวนี้ครับหนาวเลยนะฮะนี่ สวยๆนะครับ control เป็น control เดียวแบบนี้ตามซ้ายรุ่นใหม่ขึ้นลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัวนะฮะ test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะถอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับนี่ปั๊มแรงนะฮะอ่าพร้อมลุยนะครับโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันหน่อยนะครับนี่นะฮะเกียร์ก็อย่างที่บอกด้านล่างเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าครับเวลาการใช้งานเนี่ยเวลาเดินหน้าผลักหน้าเวลาถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานของเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยลูกค้าครับเวลาที่เราใส่เกียร์เฉยๆเนี่ยลูกค้ารถเขาจะไม่ไหลนะครับไม่เหมือนเกียร์ torque นะเกียร์ torque เนี่ยถ้าใส่เกียร์ปุ๊บเนี่ยรถมันจะไหลทันทีใช่ไหมครับแต่ว่าเกียร์ปั๊มเนี่ยไม่ใช่นะครับเวลาที่เราใส่งานเกียร์ไปแล้วเนี่ยเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถไปก่อนนะครับนี่นะฮะเกียร์เขาถึงจะทำงานแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับลูกค้าครับเขาก็จะเป็นการช่วยเบรกตัวเองในตัวด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่าขับนิ่มขับง่ายขับสบายนะครับแล้วก็เรื่อง speed ต้นนะฮะความแรงนะฮะของเกียร์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อดีมากนะลูกค้าครับตัวนี้นะครับคือเหยียบไปเนี่ยลูกค้าแทบไม่ต้องรอรอบเลยเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเกียร์แรงทำงานไวนะครับแล้วก็เรื่องความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่เหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บไม่ต้องรอนะฮะความนิ่มพวงมาลัยก็มีค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็บอกได้เลยว่าท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหานะรถที่แบบว่าทำงานแข่งกับเวลานะฮะทำงานไวๆแข่งกับเวลารุ่นใหม่ๆสดๆใช้งานกันยาวๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวเรารุ่นแปดรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่นแปดคันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่นแปดคันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีระบบครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะก็ได้ตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นแปดตัวท็อปรุ่นใหม่แล้วส่วนนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้ถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ